เจ๊ปานได้กุ้งสดมาแบบนี้ค่ะ ตัวใหญ่มากๆเลย ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เจ๊ปานจะบิดหัวออกแบบนี้ หัวก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเอาไปใส่ต้มยำได้ จากนั้นก็แกะเปลือกกุ้งให้สะอาดแบบนี้เลยนะคะ บิดหัวออกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆแกะเปลือกกุ้งออก จะเอาหางไว้หรือจะเอาทิ้งก็แล้วแต่เลยนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้ใช้วิธีที่เจ๊ปานจะทำ จะทำให้กุ้งเก็บได้นานด้วยค่ะ แกะเปลือกกุ้งเรียบร้อยแล้วเจ๊ปานจะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ แทงเข้าไปที่ตัวหลังกุ้งค่ะ แล้วจะดึงขี้หรือว่าไส้ของกุ้งออกมานะคะ ขั้นตอนนี้จะทำให้เนื้อกุ้งไม่ช้ำค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เอาไม้จิ้มฟันจิ้มเข้าไปที่หลังกุ้ง แล้วดึงเนื้อขึ้นมา ก็จะได้ส่วนที่เป็นไส้แล้วก็ขี้ของกุ้งออกมาค่ะ เคล็ดลับง่ายๆที่ไม่ต้องใช้มีดในการบั้งหลังกุ้งให้เป็นรอยนะคะ เนื้อกุ้งจะได้แน่นเหมือนเดิม แกะเปลือกกุ้งเรียบร้อยแล้วเจ๊ปานจะเตรียมชามแบบนี้ค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปในชามนะคะ แล้วก็เอากุ้งวางลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชา ตามด้วยเบกกิ้งโซดานะคะ 1 ช้อนชาเช่นกันค่ะ สองตัวนี้นะคะ จะทำให้กุ้งเด้งแล้วก็เก็บได้นานด้วยค่ะ แล้วใส่น้ำแข็งตามลงไปเลยนะคะ น้ำแข็งจะเป็นตัวช่วยทำให้กุ้งกรอบ กุ้งยิ่งเด้งมากขึ้น และคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้าเนื้อกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกลือ เบกกิ้งโซดา แล้วก็น้ำแข็งนะคะ ขยำเบาๆนะคะ กุ้งจะได้ไม่ช้ำ พักแบบนี้ไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะได้กุ้งที่เนื้อเด้งแบบนี้เลยค่ะ นำน้ำมาล้างทำความสะอาดนะคะ เราก็จะใช้กุ้งที่ได้แล้วแช่ลงไปในน้ำแบบนี้ แล้วล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เท่านี้เราก็จะได้กุ้งเด้ง กุ้งกรอบ กุ้งแก้ว เอาไว้ทานกับสุกี้ชาบู ปิ้งย่าง หรือเอาไปทำกุ้งแช่น้ำปลาก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เนื้อกุ้งเขาจะเหนียวนุ่มอร่อย แล้วก็ไม่เละด้วยนะคะ สามารถเก็บได้นานด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆทานไม่หมด สามารถเรียงเก็บไว้ในช่องฟรีซ อยากจะทานเมื่อไหร่ก็เอาออกมาละลายได้เลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ขั้นตอนง่ายๆด้วยวัตถุดิบในครัว ใช้แค่เกลือ เบกกิ้งโซดา น้ำแข็ง ก็สามารถทำกุ้งแก้วกุ้งกรอบเด้งแบบนี้ได้แล้วค่ะ